นี่ไง เป็นสะพานแขวนในป่า ใช้เชือกแค่สองเส้น โอเค เดินไปดูนิดหนึ่ง นี่ไง มันโยกเยก แต่มันไม่ตกหรอก มันแข็งแรง ด้านล่างก็จะเป็นลำธารเล็กๆ นี่ แค่นี้แหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย มันก็เป็นแค่สะพานแขวนธรรมดานั่นแหละ ไปต่อครับ นี่เราจะกลับบ้านแล้ว ฝั่งนี้ เรามาทางลัด